จะเป็นยังไงถ้าผมต้องใช้โยรุฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลหกสิบ แล้วผมจะทำได้ไหม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม เปิดมาแล้วก็ต้องมารับ quest แล้วก็ไปฟาร์มกันเลยนะครับผม แล้วก็มาอัพ stat ดาบกันนะครับผม หลังจากที่เราอัพดาบเสร็จนะครับผม เราก็จะมาฟาร์มจนกว่าเลเวลเราจะถึงสิบนะครับ แล้วค่อยไปเกาะลิงนะครับผม งั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมเลเวลสิบกันเลยนะครับผม แต่ในคลิปเนี่ยทุกคนจะเห็นผมฟาร์มจนถึงเลเวลสิบห้านะครับผม งั้นก็ขออภัยด้วย งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมไปเกาะลิงเลยนะครับผม ตอนที่ผมกำลังเดินมารับ quest เนี่ยอยู่ๆนะครับผมก็มีคนนะครับสุ่มผลนะครับได้ผลช็อปนะครับ แล้วเขาก็เอามาทิ้งให้ผมนะครับ ซึ่งเขาใจดีมากๆเลยนะครับผม ขออนุญาตกินเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเราก็มาฟาร์มต่อกันเลยนะครับผม หลังจากที่ผมฟาร์มไปสักพักเนี่ย ผมก็ว่าจะมาตีบอสลิงหน่อยนะครับผม แต่ว่ามันไม่เกิดนะครับผม แล้วพอผมกลับไปรับ quest ที่จะมาตีกอริลลาเนี่ย มันดันเกิดซะงั้นครับทุกคน เพื่ออะไร แล้วผมก็ฟาร์มอยู่สักพักนะครับผม เลเวลผมก็ถึงเลเวลที่ยี่สิบห้านะครับผม และนี่ก็คือครั้งแรกของการตีบอสของเบคอนนะครับผม แล้วมันก็โหดใช้ได้อยู่นะครับผม ซึ่งมันเอาผมตายไปหนึ่งรอบเลยนะครับผม แต่ผมเนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลเวลผมจะครบสามสิบห้านะครับ แต่ถ้าถามนะครับว่าทำไมถึงต้องถึงสามสิบห้า สามสิบ แล้วน่ะมันก็ไปได้แล้ว สาเหตุก็เพราะว่าถ้าผมเลเวลน้อยกว่ามอนเนี่ย มอนมันจะตีผมเข้านะครับผม โอเคไหม หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จจากเกาะนี้แล้วนะครับ ผมก็มุ่งหน้าเข้าสู่เกาะบากี้แล้วครับผม เมื่อมาถึงเกาะแล้วก็ไม่รอช้านะครับ ผมก็รีบมารับ quest แล้วก็ไปตีมอนเลยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปตีมอนที่หลังเกาะเนี่ย ผมก็เจอยอดมนุษย์นะครับผม ผมก็เลยทำการจัดการมันไปนะครับผม เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เรากำจัดยอดมนุษย์ได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาฟาร์มบนหลังเกาะเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่รับ quest แล้วก็ไปตีมอนแค่นี้นะครับผม แล้วผมก็ทำการตีเขานะครับ แต่ผมการตีเขาไม่เข้านะครับ เพราะผมยังไม่มีฮาคินะครับ เอ้า อะไรวะ หลังจากนั้นผมก็ไปรับ quest ตีบากี้นะครับผม และนี่ก็คือสภาพของคนที่ตีบากี้ครั้งแรกนะครับ ก็แค่เลเวลนิดเดียวเนี่ยทำไมต้องงกกันด้วยวะเนี่ย แล้วผมก็มาเก็บกล่องนะครับ แล้วผมก็มาตีมอนเล่นๆนะครับ ปรากฏว่าผมได้เลเวลด้วยนะครับผม งั้นก็เท่ากับว่าภารกิจในคลิปนี้เนี่ยสำเร็จนะครับทุกคน และผมเนี่ยก็ทำการว้าไปที่เกาะแรกเพื่อที่ผมจะไปเกาะ jungle นะครับ หรือเกาะลิงนั่นเองนะครับ เพราะผมเนี่ยจะไปสุ่มผลนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าผลแรกที่ผมสุ่มเนี่ยเราจะได้ผลอะไรนะครับ และผมก็ทำการว่ามาเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็มาซื้อเรือที่จะไปเกาะลิงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ แล้วผมก็มาถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาสุ่มผลกันเลยนะครับผม ไป ก่อนที่ผมจะสุ่มผลนะครับ ผมก็ได้ใช้สูตรบางไคนะครับ ตาม TikToker ครับ คนหนึ่งนะ ซึ่งเขาสุ่มได้แต่ผลดีๆนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลอะไร จะได้ดีเหมือนเขาหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ และผลที่ผมได้นะครับ ปรากฏว่าผมสุ่มได้ผล ghost นะครับ หรือผลผีนะครับ ซึ่งราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ ความโหดก็ประมาณกลางๆนะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย